บนะคะ 2S โอ้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ ลื่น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  เอาหมุนแปดทิศไปเลยจ้า ดูค่ะแม่แม่เขาลื่นนะคะเขาทำให้ลื่นๆดูค่ะโอ้ยน่ารักจังเลยเนาะเด็กน้อยดูค่ะ เงือกน้อยเงือกน้อยแกล้งนอนหลับอู้ยแกล้งนอนหลับแกล้งนอนหลับค่ะโอ้โหสบายใจมากเลยแกล้งนอนหลับนะคะแม่แม่โอ้โหนอนหลับจริงหรือเปล่าคะนอนหลับจริงหรือไม่เอ่ยโอ้โหสบายใจมากนางเงือกน้อยค่ะนี่นะคะทางนี้ก็แกล้งนอนหลับอุ้ยลงหลุมพอดีเลยลูกหลุมเนี่ยขุดใหญ่ไปกว่านี้ไม่ได้นะคะแม่แม่เดี๋ยวน้องนางจมน้ำค่ะต้องให้เล่นในระดับนี้นะคะเพราะว่าลูกเรายังเด็กอยู่เนาะค่ะแม่แม่หลุมนี้กำลังพอดีตัวเลยค่ะนี่เราเป็นสาวไซส์ S นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดียามบ่ายนะคะแม่แม่ FC ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ ยามบ่ายนี้เรามาตีลังกากันค่ะแม่แม่ <laughs> เล่นน้ำกันจักหน่อยนะคะขอบพระคุณแม่โอมากๆเลยนะคะแม่โอสนับสนุนสายยางน้ำให้ครอบครัวน้องมินนี่ค่ะ50 เมตรเลยนะคะแม่แม่ FC นู่นค่ะกองใหญ่กองยาวก็คือลากยาวได้รอบบ้านเราเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยค่ะขอบพระคุณแม่โอมากๆเลยนะคะทางนี้ก็ฉีดน้ำให้ลูกๆค่ะน้องดวงก็ <laughs> อุดมไปด้วยโคลนดูค่ะแม่ๆน้องดวงนี่อาบก่อนเพื่อนเลยนะคะ พี่ตาแป๋วพอยังคะ อันนี้ก็จะเปิดน้ำใส่ใน ตรงนี้หน่อยนึงนะคะ ในหลุมนะคะแม่ๆให้เขาแบบมีไว้เล่นมีไว้อันสาดตัวเองอะค่ะแม่ๆเนี่ยค่ะเขาก็จะเล่นสงกรานต์กันสองคนนะคะนี่นะคะเป่าแบบนี้นะคะ ต้องเปิดให้เขาแบบนี้นะคะแต่แม่ๆไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นน้ำขังน้ำอะไรนะคะไม่ถึง5 นาทีไม่ถึง10 นาทีเดี๋ยวน้ำตรงนี้ก็หายหมดนะคะ <laughs> นี่ก็เย็นชื่นใจกัน พอสมควรละค่ะแม่ๆมาลูกมาฉีดน้ำก่อนลูกจ๋าร้อนมากค่ะประมาณ อัน40 องศาได้นะคะแม่ๆสุดๆเลยนะคะดูพ่อแสน <laughs> โอ้เขาถูค่ะแม่ๆดูเขาถูที่เสาโยกอ่ะโอ้ ตอนนี้ตกมันอยู่รอบสองนะคะมีฉีดเนื้อฉีดตัวค่ะ ให้ผ่อนคลายกันหน่อย ตกมันอยู่ไม่สามารถคลายโซ่ได้นะคะแม่ๆไม่ดราม่ากันเนาะค่ะ <laughs> นี่ก็ฉีดอาบน้ำกันที่บ้านก่อนค่ะ ไม่แฉะนานนะคะเพราะว่ามันร้อนมากเดี๋ยวก็แห้งไปค่ะแม่ๆแต่ตรงที่เป็นหลุมเดี๋ยวเขาเอาน้ำมาเป่าก็ จะแห้งไปเรื่อยๆนะคะ น้องนางจะลงหลุมนี้เหรอลูก <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> หลุมมันน้อยนะลูก <laughs> ลงได้ไหมลงได้ไหมคะแม่ก็ว่าหนูก็ตัวเล็กอยู่ <laughs> ตัวเล็กอยู่เท่ากับ <laughs> หนูก็ตัวเล็กโอ้ เอาแค่น้องนางเล่นน้ำตรงนี้ก็ โอ้โหแข้งขาอ่อนแล้วค่ะแม่จ๋าตัวเล็กลูกนั่งลงเลยค่ะโอ้ยน้ำหนัก20 กิโลค่ะลูกสาวแม่แม่ดูสิคะนั่งที ยังไม่ลงหลุมเลยค่ะเพราะว่าตัวเล็กหลุมใหญ่กว่านะคะแม่แม่บ่อน้ำใหญ่กว่าค่ะโอ้ยดูสไลเดอร์อุ้ยนางเงือกเงือกน้อยเงือกน้อยแกล้งนอนหลับอู้ยแกล้งนอนหลับแกล้งนอนหลับค่ะ โอ้โหสบายใจมากเลยแกล้งนอนหลับนะคะแม่แม่ โอ้โหนอนหลับจริงหรือเปล่าคะ นอนหลับจริงหรือไม่เอ่ยโอ้โหสบายใจมากนางเงือกน้อยค่ะนี่เปลี่ยนสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> น่ารักมากเลยนะคะ ดูทางน้องดวงใจก็เล่นตีลังกาอยู่ข้างหลังนู้นค่ะแม่แม่ สุขกายสบายใจมากเลยนะคะทางนี้ก็แกล้งนอนหลับอุ้ยลงหลุมพอดีเลยลูกหลุมเนี่ยขุดใหญ่ไปกว่านี้ไม่ได้นะคะแม่แม่เดี๋ยวน้องนางจมน้ำค่ะต้องให้เล่นในระดับนี้นะคะเพราะว่าลูกเรายังเด็กอยู่เนาะค่ะแม่แม่หลุมนี้กำลังพอดีตัวเลยค่ะนี่เรามันสาวไซส์ S นะคะถ้าไปขุดหลุมไซส์ M ไซส์ L XL ก็นู่นละค่ะต้องรุ่นพ่อแสนสุขนะคะลูกนางยังตัวเล็กอยู่เล่น ขุดไอหลุมกว้างไม่ได้นะคะเดี๋ยวจมน้ำนะคะ อย่าสาดน้ำแรงเด้อลูกจ๋าแม่กำลังอ้าปากอยู่ด้วย <laughs> ลูกนางเตะน้ำมาก็พอดีแล้วค่ะแม่แม่เต็มปากเต็มคำนะคะ <laughs> นะคะพ่อแสนไปทางไหนล่ะเมื่อยหรือยังน้องดวงเล่นอยู่ทางนู้นนะคะแม่แม่เล่นกันคนละที่ค่ะร้อนมากจริงๆค่ะแม่แม่ FC ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะแดดโอ้ ที่สุดเลยนะคะที่สุดเลย ขนาดยืนถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยที่บ้านนะคะแม่แม่ยังร้อนเลยนะคะโทรศัพท์ เดี๋ยวมาดูพ่อแสนสุขกับน้องดวงทางนี้บ้างนะคะ ไปทางไหนคะพ่อแสน พ่อแสนไม่อยากเล่นแล้วบอ เมื่อยแล้วเนาะ มาดูเด็กๆกันบ้างค่ะ ป้าเอ เด็กน้อยจ๋า เด็กน้อยทำไมหนูเปลี่ยนสีเร็วเท่าล่ะลูก <laughs> เด็กน้อยก็คือตีลังกาไปหลายตลบมากนะคะแม่แม่ เล่นอย่างนี้เขาเย็นได้นานค่ะได้ผ่อนคลายค่ะดูมาอยู่กับพี่ตาแป๋วได้ขุดหลุมเป็นแล้วค่ะ ใครมาอยู่ที่นี่ต้องขุดหลุมเป็นนะคะเพราะว่าพี่ตาแป๋วต้องสอนน้องไว้ค่ะ วิชาการขุดหลุมนะคะ ให้เย็นฉ่ำใจค่ะแม่แม่ เย็นอย่างนี้จะเย็นได้นานนะคะให้เขาได้เล่นได้ ทำกิจกรรมในบ้านก่อนนะคะยังเดินไม่ได้นะคะแม่แม่ตอนนี้มันร้อนมากค่ะ เดิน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 
เฮ้ยแก้ทางอะไรกันเนี่ย
<laughs> นี่ก็อันนี้ฉีดให้พ่อแสนเป็นระยะนะคะ แม่ๆดูค่ะ เด็กเขาก็จะเล่นแบบเด็กนะคะว้ายอะไรติดหู อะไรติดตาว้ายแม่นิกไม่ใกล้แม่นิกไม่ใกล้เว้ยคนเปื้อนคนเปื้อน ไปทางนู้นเลยแม่นิกไม่เล่นด้วยเด้อ <laughs> โคลนติดอยู่หน้าค่ะแม่แม่ <laughs> ปานแดงหรือเปล่าลูก <laughs> เดี๋ยวค่ะแม่แม่ นอนเล่นแล้วจ้า กบน้อย <laughs> โอ้โห มีแต่ size mini นะคะแม่แม่ตัวเล็กน่ารัก ทางนี้ก็หลุมน้อยค่ะ ทางนี้หลุม 2S นะคะ SS ค่ะแม่แม่ไซส์แบบเล็กพิเศษนะคะ 2S โอ้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ <laughs> ลื่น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  <laughs> เอาหมุน8ทิศไปเลยจ้า <laughs> ดูค่ะแม่แม่ เขาลื่นนะคะเขาทำให้ลื่นๆดูค่ะ โอ้ยน่ารักจังเลยเนาะเด็กน้อยดูค่ะ <laughs> คือก็ ความน่ารักของเด็กอะเนาะค่ะแม่แม่ FC นะคะ มองยังไงก็น่ารักนะคะ ดูค่ะ เมี่ยมเลย สไลเดอร์ช้างนะคะ อันนี้เป็นสไลเดอร์ที่ปลอดภัยต่อน้องๆด้วยนะคะ แม่ๆเล่นที่บ้านนะคะ ปล่อยโซ่ยาวกว่านี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ารอบบ้านก็มีทั้งรถมีทั้งสายไฟต่างๆนะคะ กลัวน้องจะดึงถึงค่ะแม่ๆเนาะค่ะ โอ้โห มี blush on ด้วยค่ะแม่ๆดูค่ะ <laughs> ทา blush on หนาไปหรือเปล่าลูก โอ้เนาะ เอาที่ happy เอาที่สบายใจเลยค่ะ เอาที่ happy ที่สุดเลยดูพ่อแสนเขาก็จะเล่นน้ำเขาก็จะเป่าของเขาไปคือเด็กโตเขาก็จะเล่นในแบบฉบับของเด็กโตนะคะ แม่ๆส่วนเด็กเล็กเขาก็จะ เล่นในแบบฉบับของเด็กเล็กอะค่ะ ต่างคนก็ต่าง เล่นในแบบฉบับของกันและกันลูกนางเล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ไม่ค่อยวิดวัดเท่าไหร่ค่ะ เล่นจนเหนื่อยแล้วนะคะ น้องนิกเพิ่งมาถ่ายคลิปนะคะ แม่ๆ พ่อแสนก็จะสไตล์ผู้ใหญ่ขึ้นหน่อยนะคะโดยความที่ตกมันอยู่ด้วยละค่ะแม่ๆตอนนี้เลยไม่ค่อย ปล่อยพลังเท่าไหร่นะคะ ส่วนเจ้าหนูน้อยเบบีคนนี้ก็โอ้ว้า <laughs> เล่นเต็มที่ค่ะ โอ้เข่าอ่อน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  <laughs> เข่าอ่อนไปเลยจ้า คือมวนไทยละเนาะลูกละ ดูค่ะแม่แม่ มวนกรุบมวนกรุบ แต่ทางพ่อแสนนี่ล้างหน้าเองนะคะเขาเอาสายยางถูตรงบริเวณตาเขาค่ะแม่แม่ล้างหน้าล้างตาเองได้ครับ ถึงจะตกมันอยู่ แต่ผมก็ ไม่ต้องรอให้พ่อมาอาบน้ำให้ครับ ล้างหน้าแคะขี้ตาเองได้เลยแม่แม่สังเกตดูงวงนะคะเขาจะขยี้ตรงตาเขานะคะเขาไม่เจ็บนะคะ แม่แม่เขาจะรู้เองว่าเวลาไหนที่สายยางไปกระทบกับตาเขาเขาจะหลับตานะคะ ไม่ใช่ว่าเอาน้ำเข้าตาเขาก็ลืมตาไม่ใช่นะคะ แม่แม่จะสังเกตดูมันจะเป็นตามจังหวะของเขาเวลาเขาเอา สายยางเนี่ยค่ะ ไปถูบริเวณตาเขานะคะ เขาจะรู้จากจังหวะนี้จังหวะที่จะเอาเข้าเอาออกเขาจะรู้เขาจะทำเป็นนะคะ รับประกันได้เลยว่าเขาจะไม่ น้ำไม่เข้าตาแบบเป็นอันตรายแน่นอนนะคะ เพราะว่าพ่อแสนสุขเขาอาบน้ำเองอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะแม่แม่ เก่งนะคะ เก่ง น้องนางอืดอีกแล้วบนลูก <laughs> ไลฟ์สดเมื่อกี้ก็อืด 3-4 รอบนะคะ กินอิ่มมากเลยนะคะเจ้าหนูอ้วน นะคะ แม่แม่วันนี้ก็ ฝากแม่แม่เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้กับครอบครัวน้องมินนี่ด้วยนะคะ วันนี้มาอัปเดตช่วงบ่ายๆค่ะ กับอากาศที่สุดแสนจะอบอ้าวนะคะ ร้อนบวกกับแดดแบบเต็มพิกัดเลยนะคะ หนูล้มตึงไปแล้วค่ะนุ่น <laughs> นะคะ ผิดพลาดประการใดอย่างไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ แม่แม่ ก่อนจะบ๊ายบายกันไปในคลิปนี้ดูพ่อแสนอาบน้ำเองอีกจักหน่อยนะคะ น่ารักน่าเอ็นดูดูเจ้าหนูน้อยค่ะ ดูเจ้าหนูน้อย <laughs> คันดากติลูก เอ้ยเนาะ <laughs> โอเคค่ะแม่แม่พ่อแสนหยุดแล้วบอกหนิงตาอ้วนหรือว่ายังไง โอเคค่ะ โอเค โอเค เดี๋ยวน้องนิ่งปิดน้ำก่อนเนาะค่ะ แม่แม่เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ เอ็นดูน้องดวงค่ะ แม่แม่ไม่อยากปิดคลิปเลย <laughs> แต่กลัวจะยาวเกินไปนะคะ ดูค่ะ ความน่ารักของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ